สวัสดีครับ
ค่าแรงขั้นต่ำวันนี้
สายจวด
นี่ครับ
จวดอย่างเดียว
จวดมื้อนี้จวดจนรับ
สวัสดียามเย็นครับวันนี้เราเลิกงานก่อน แบบกระทันหันครับ ต้องไปแปลงสายไฮดรอลิกมา
ไม่งั้นก็เกือบเสร็จแล้ว
ตัวนี้จะเป็นสายไหลกลับเดี๋ยวจะให้ดูข้อเสียของ Mark II นะ
เสร็จแล้วลูกพี่
SK045 ข้อเสียของมันคือตัวนี้ครับ ไม่รู้ว่าเขาออกแบบมาเพื่ออะไร
อาบน้ำหรือว่าไม่อาบวันนี้
เนี่ย ตัวนี้มันจะเป็นสายพลาสติกบิตโตนสีดำจะเป็นตาไก่นี่ตาไก่ตัวนี้
ต้องให้ครบกำหนดก่อนใช่ไหม เฮ้ยมันมีที่อาบน้ำอยู่เหรอ
ผมก็เลยไปแปลงมาใหม่ครับ
บ้านป่า มีสระมีอะไร
แปลงมาให้ พี่ชัยใหม่เลย
พี่ต้องเข้าบ้าน ยังไม่ได้เก็บเสื้อผ้าเลย
โดยการ
ซักไว้
เนี่ยตัวนี้อ่ะ
เดี๋ยวออกมานอนนี่
พี่มุนตัวนี้ออกอ่ะ นี่ไปเชื่อมมาเลยแบบนี้ใช่ไหมที่สั่งไป
เย้
ใช่ไหม
เออแล้วสามทางมันนะ
เนาะ
นี่ผ้านี่เรา
ครับ
นี่
ตอนแรกอ่ะสายนี่มันใหญ่โพด แต่ถ้าเอาเล็กอ่ะรูมันไม่เท่ากันเห็นไหม
ดูมันไม่ได้
อันนี้รูเท่ากันเลย กลัวมันจะเพี้ยนไง
นี่สายเดิม
ก็เลยต้องเอาสายใหญ่เนี่ย
นี่บอก
รูน้ำมันมันเท่ากันครับ
ไอตัวสายแตกนี่
นี่แหละ
ประจำเลยนะ ตั้งแต่สมัยไหนเลยนี่สายตัวนี้ แต่ตัวนี้มันจะมี
พีทกลับข้าง
คลิปนี้ให้เถ้าแก่ทำคนเดียว
สมพ่อเลยว่าตัวไหนที่มันไหลลงไปข้างล่างตัวนี้นี่เอง
บอก
ครับมันไหลจากข้างบนนี่แหละ
ที่ผมว่าน้ำมันหยดๆหลายๆนะ
นี่แหละไอ้ตัวนี้แหละ
ตัวนี้เลยนะ
ครับไหนวะ
อ๋อ
นี่ตรงนี้นี่
ครับเข้าได้ไหมพี่ไทย
มันถู ตัวนี้เป็นไหลกลับนี่ ครับถ้าไม่ได้ดูนะ ถ้ามันหลุดนะ น้ำมันหมดเกลี้ยงถังเลยนะ มันไม่ได้สาดนะ มันไหลอย่างเดียว
เออมันย่อยคือจังมาที่เฮาตะกี้
มันไหลออกเลยอ่ะ
ที่ว่าตอนนั้นผู้ใดก็ช่างแอร์ได้เนาะ
ครับ
เหยียบอ่ะ ช่างไม่เฮ็ดแอร์มาที่ตอนนั้น
เอาคือหมุนโบเขาอ๋อมันติดอันนั้น
ไอ้ซออดอ่ะ ช่างมาทำซออดเหยียบตอนนั้นน่ะ
เอาเขาว่าล่ะ
ไอ้สองกองข้างหน้านะของบ้านนั้นบอก
โอเค
ไหน
ไม่
ไอ้บอยไปเท
สโลปลงทางไง
เขาบอกว่าไอ้สองกองนั้นไอ้บ้านหลังนั้นอ่ะเขาบอกว่าจะสองกองให้ดันไปหาตะกอตะไคร้เขาว่าของเขาผมก็เลยงงเอ้า
เหรอ ไม่รู้แล้ว
ของเขาแล้วมาเทอะไรกันหน้าทาง
ไม่ต้องถามไอ้บอยไอ้บอยมันดี
งั้นพรุ่งนี้ก็ต้องเอาไปให้เขาสมัคร
เอาให้เขาใหม่อันนั้นดันสโลปลงทางมาเลย
ใหม่เด้อ
เดี๋ยวจะให้วิ่งนี่เลย ลองถนนดู
วิ่งยังไม่ได้แล้ว
โอ้
ต้องใส่
<laughs> ของผมไปไม่รอดหรอกนี่ผมจะวิ่งในให้หน้านี่แล้วผม
เนี่ย
สองเมื่อกี้วิ่งย่ำก่อนเนี่ยแทงแตกหมดเนี่ย
มาร์คทูใครที่มีปัญหาตัวนี้ครับ
ดูไว้เป็นตัวอย่าง
ลองแปลงมันของผมด้วย
ไปพวกเนี่ยใส่ตรงเนี่ยเขาโค้งนั่น
เนาะได้ความรู้เลยเนาะเป็นตัวอย่างเลยเนี่ยที่เข้าไปเฮ็ดมานี่ถือว่าได้ตัวอย่าง
ครับ ได้ความรู้ พี่ล้างตัวไหน
นั่นแหละเขาสั่งสองรถเขาบอกว่าสองกองนะให้ดันไปกอตะไคร้ให้หน่อยวะเอ้ากูจะดันไปยังไงวะ
เอาใส่ตัวนี้ก่อนไหม ระวังเลยกลัวผมกลัวมันหัก
นี่แหละเวลาเรายัดเข้าเนาะ
นี่เราเปลงมาเนี่ย นะ ไอ้สายนั้นต้องระวังเนี่ยสับอย่าดึงเยอะเด้อ <laughs> หักโป๊ะนี่เรียบร้อยเลย
แข็งกับแข็งเนี่ย
ครับมันหมดสภาพแล้ว
กินเมื่อตรงไอ้กรอบเตี้ยดับบ้านรถอามจอดกินจักได้บัตรความเลย
ก็ระ
นี่คนจันทร์ คนจันทร์คนบาโบนกิน
ไอ้ที่เขาปักหลักนั้นไว้
เขาปักหลักไว้น่ะเขาปัก
ถอยเทเรียงกองเรียงกอง แต่ว่าตอนที่เราถอยเทต้องไปถอดหลักนั้นออกอะแล้วก็ mark ใหม่ไม่งั้นรถถอยชนแน่ ว่าอายุทำไมเขาปักหลักทำไม
เสียบไปเลยพี่เสียบเข้าไปก่อน เสียบนั้นให้มันเข้านั่นแหละ นั่นแหละ ดึงเลี้ยวขึ้นมา อันตรายมากตัวนี้
ตอนลงได้ไม่รู้จะลงไปทางไหนตรงมุม
ของหมดด้วยสร้างระยะไปของหมด
ไอ้มุมนู้นเลยต่ำ
แตกเปาะหมดแล้ว
ไอ้มุมโค้งนั้นต่ำไอ้มุมนี้สูงเลย
อริยาบ่มีของเลย
มันต้องเทอีกตรงโค้งน่ะ
โค้งเราขึ้นไปที
นี่เทอัดมุมนี่ต้อม ตรงโค้งอ่ะหัวมุมอ่ะ
ไม่เทข้างล่างก็ได้เดี๋ยวดันขึ้นเอาเดี๋ยว
นั่นแหละเทล่างๆเนี่ย
ดันจัดแนวเอา
เนี่ยตรงปลายดินเนี่ย
อันนี้ยังไม่ได้จัดแนวเลยนี่ขอบ
ข้อเสียของ Mark II เลยตัวนี้ ไม่รู้ทำมาทำไมแบบนี้ เนี่ยสายเนี่ย ทำไมไม่ทำเป็นสายไฮดรอลิกมาเลยไม่เข้าใจ
มันเห็นเป็นสายแข็งมาเนาะ
ครับ
สายอย่างตอนมันเห็นไม้แรกก็สิอ่อนอยู่แล้ว
เหมือนสายลมนี่แหละสายลมรถบรรทุกเราทุกวันน่ะ
เออ
นี่แหละ
แต่ว่าพวกนี้มันอยู่กับน้ำมันเนาะมันก็เลยแบบตาย
อ๋อมันเบี้ยวบ่หมุนไม่เข้า ต้องตรงๆหน่อยพี่ โอ้
ไม่ได้
เรา โอ้ ดูฝีมือ
ไว้มีด เลย
ต้มหมอความทำถนนครับ
ยัง
โอ้
ไม่มันหมด
คลิปเลยอ่ะ สวยงามมากเลย
เห็นไหม มันเอียงซ้ายมันแต่งข้างให้เสมอได้
เอาเรา มันต้องช่างอริยะเนี่ย
จังอริยา
จะลงสายในแตกสายนี่
นี่ครับ
นี่มันพ่นจี๊ดเลยตรงรอยที่มันสีกัน
มันเป็นตามมดออกใช่ไหม
นี่อันนี้ทำไมเป็นอย่างนี้วะ รอบเนี้ย
บอกเกลียวไหมตรงกัน
เข้าผิดทางหรือเปล่าสอดเข้า
ไม่
ถอดลงไปถอด
ผิดทางไหม
รอบนี้มันทำไมมัน
สอดเข้าผิดทางหรือเปล่า
รอบนี้มันเสียแล้ว
บอก
เกลียวล้ม
เนี่ยมันบางเนี่ย
นี่เขาเติมไม่ได้
ลองคันเข้าไปนี่ก่อนที่จะ
เหลือประมาณเนี่ยมันจะดับ
มันจะมีปอกแบบนี้เด้
ประมาณ3 นิ้วมันจะดับ
น่ะลองเอาไอ้นี่
นี่มันมีปอกแบบนี้อยู่เนี่ย
ลองเอาไอ้นี่
มันจะมีปอกแบบนี้อยู่
มันเอานี้ออกไม่ได้
มันดึงตะไคร้ออกไม่ได้ดึง
เดี๋ยวตะไคร้แตกอีกเรียบร้อยเลย
และมันถ้ามัน สายมันจะโยกขึ้น ดันไปปุ๊บ ต้องเติมทางลงอีกพรุ่งนี้เติมทางลงกับเติมมุม
เนี่ยตัวเนี้ยตาไก่แตกเนี่ยฝั่งเนี้ย
ดัน
มันมีรอย
แตก
มันขาด
นี่ก็แตก
ครับ แล้วบางทีมันก็เป็นช่องน้ำมันออกเนาะ
ดันไปเรื่อยดันไปถอยดันถอยดันถอยไม่ต้องไปดันยาวดันถอยดันถอยดันถอยให้มันล้มกองไปเรื่อย
อันนี้เท่าแก่
ให้รถไถมันยืนได้
ดันใส่ครับ
เห็นเนี่ยตกตรงนี้ ตกตรงนี้พยายามหักลงเลยหักลงถ้ามันตกแล้วอ่ะอย่าถอยขึ้นหักลงถอยครับ ตกถนนน่ะมัน อันตราย
ต้องจับตรงๆอะเนาะ
เกลียวนี่มัน
ความเลยแหละ ถ้าคนทำไม่เป็น
แตก
สายมันรั่วครับ
สายไฮดรอลิกเบ้ สายแตก
แตกเลย เอ้ามีข้างในนู่นอีกหลังหนึ่งบ่
นี่ในบ้านเยอะแยะ
เอาบ่
เมื่อก่อนเนี่ยผมมาล้ม
เอา
นั่น
โพล
นึกว่าหลังนี้
นี่เอารอยนี่นั่นรางเกลียว
เมื่อก่อนแถวนี้มีแต่ป่ามีแต่โพนเลยผมมาล้มโพล
ตอนนี้กำลังใส่เกลียว ตาไก่อยู่ครับ
มันเป็นตัปเปอร์สายต่อบ่
มันเป็นสามทาง ต้องดู
ได้จระบีทา
ถอดออกสลับอีกข้างหนึ่งเบิ่งบ่
เนี่ยทำไมมันไม่ทำมาอย่างนี้งงเนี่ย ใส่เป็นสายไฮดรอลิกเหมือนพวกนี้เลย
โอ้ วันนี้วันอะไร
แรงอัดสูง
วันศุกร์
วันนี้วันศุกร์โอ้ถ้าบอกวันจันทร์โอ้ย
เสาร์อาทิตย์จันทร์
JCB ไม่รู้เขาอุดไม่รู้ตัวไหน
อุดอันนี้อุดตอนปั๊ม
อุดเลย
อุดไหลกลับนะ
อุดไหลกลับหรืออุดอะไรเนี่ยเขาอุดเลยเขาปิดอุดเลย
อุดตัวเด่นอุดไฟเด่น
โอ้ย พี่บ้าตัวนี้ครับนี่แหละผมยานสายตัวนี้แล้วมันมาจองสายหน่อยนี่นะ
นี่นู้ การนี้นู่นสุดเลยติ การนี้นู่นสุดเลยติ
น่ะ
เดี๋ยวเสริมทาง
เต ก็เอาเสด็จก็เอา จะเอาอะตัวอย่างเนาะ
ก็เหลือไม่กี่เที่ยวเหลือมุม
ฮะ
เหลือเสริมมุมนี่ก็เสริมทางลง
ใส่ตรงมุมนั้นก็เสร็จแล้ว ก็แค่นั้นแหละ
ที่เราคุยตรงนั้นเห็นเขาวัดแล้วเขาวัดว่าเขาจะให้ขุดดินตรงไหนไม่รู้
แต่ ปล่อยไว้ยาวไม่ได้เดี๋ยวเถ้าแก่ด่า
นี่ครับ
ขับรถมันใช้หัวสมอง
ตอนนี้เท่าแก่ก็
เออ
ขันเอง
ถ้าจะตัดตุ่มคิดอย่างนั้นแหละ
ใช้แต่ขี้เลื่อย
<laughs> ขับรถที่สมอง
ดังดูคลิปอยู่นะหัวเราะอยู่
ผมคิดกูละ
เอาหัวเขามาทำไม
ผมคิดอะไรกูว่าจะถอยเฉยนะใช้
กูขับรถ
เฮ้ย
สมองอีกแล้ว
เอาบอกไหมบอกไหม
ฮะ
นี่เขาเรียกว่าใช้สมอง
นี่ก็เรียกว่าใช้สมอง
เออ แต่จากเมื่อเช้านี่ไม่ได้ใช้สมอง
ไม่ได้ใช้สมองอะไรเลย ทะเลอร์เอาหัวเข้าไปไหม
ปลาดุกเนาะปลาดุกเด้ปลาดุกมันต้องแบบปลาดุกมันไปเลย
คืออะไรวะ
ค่อยเข้าไปแล้วค่อยว่าสิไปกลับ
เด้ปลาดุก
FC
มองนั้นค่อยฮู้ค่อย
เออ
อ่านบางเกมค่อยฮู้มันกลับได้
เออมัน
นี่ขันยัง
ความคิดไผความคิดมันคือว่าละ
เออ
เบอร์ได้ก่อน ตัวนี้บ่
พี่เอากุญแจดีกว่า
24
เอามาเดี๋ยวมา
พี่เต้น เอากุญแจดีกว่าน้ำมันใหญ่เกิน
บ่ 24บ่ เนี่ยเอ้ย22โอ้ยบอยหายแล้วเนี่ยเอา
26วะ 26เอา26ไหม
เหรอ
26บ่มีแล้วมีแต่ประแจเลื่อนเท่านั้นแล้วคัน26
นี่เบอร์อะไรอ่ะเอามาดูดิ
ไม่ถึงดอกนี่
มีดอก24หุ่นอยู่ในรถผล
อันนี้ก็นี่ก็22ไปเอามาที่ละหยิบมา ถ้า24อะได้อยู่
24ในรถ
นี่
จะได้ลองดู รั่วไม่รั่ว
อันนี้ขัน สายไหลกลับ ดัดแปลงเลยครับ เป็นอีกความรู้นะครับใครที่มีรถ Mark 2 Mark 3นี่โอ้บ่เห็นไว้บ่ได้เปิดแฟลชบ่ได้เปิดแฟลช
มองเห็นหมดหรอ เปิดแฟลชไม่ได้ได้ล่ะ
บ่ได้เปิดบ่มีแล้ว
เปิดไม่ได้หรอก
ก็เอาสามทางไปซื้อ
ไอ้รุ่นนี้มันต้องเปิดแฟลชไว้เลย มันไม่เหมือนรุ่นใหม่รุ่นใหม่มันกดเปิดปิดได้นะ
อ๋อ
เอาไหม
ยังครับ
ยังนะ
อยู่ไหนอยู่บ้าน
เดี๋ยวมานี่แหละ
เก็บมานอนนี่เลยมายังไม่กลับหรอกผมว่านู่นแหละวันอาทิตย์นู่นแหละ เอา เก็บไว้ในเด้อตัวนั้นหาได้ใช้จำเป็น โอ้ยเรียบร้อยตกแล้วหาบ่เห็นดอกบาน
กรอบแล้ว
ขันตกลงไปได้หัน
กรอบแล้ว
บ่หมายถึงน็อต
ตัวล็อกอ่ะ
แหวนไอ้เบอร์ท่องเรือง
ว่าเปิดแฟลชได้หน่อย โทรศัพท์
ไอ้โทรศัพท์ผมบ่ได้ซื้อมาดิ
อยู่ไหนอ่ะ
ในรถผม
เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ หลังจากที่เรา ไปแปลงสายมาครับ
เดี๋ยว
รั่วดอก รั่วสายนี้แล้วมันฉีดออกจน
เนี่ยอะไรออกเนี่ย
พี่ลองยืดบูมเลยพี่ไทย
ลองหมอบดูเลย
หมอบบูมพี่หมอบบูม หมอบไปเลย เราจะมาดูว่าน้ำมัน มันออกไหม
หมอบเลยหมอบแค่หมอบนะ
หมอบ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 
หมอบดูน้ำมัน
หมอบหมอบ
หมอบเลยพี่
หมอบหมอบหมอบ
หมอบแขนเลย
เนี่ย
หมอบเลยหมอบเลย ผ่านเลยใช่ไหม มีอะไรแล้ว
โยดอยู่โยดอยู่
ฮะ
โยดนี่
ว่าเสียงยังลูกเพ่
รัดมันเน่นฮะ
ดังยังอ่ะ
นี่มันดังนี่ป๋า นี่ปะ
ขันบ่
พวกเรา
ขันบ่ทันแน่นบ่
เออ
เดี๋ยวขันไหมขันไหม
ดับก่อนดับก่อน
อันไหนบ่เน่น เราต้องนับหรอก
ฮะ
เอา
เอาบอยถือนี่หน่อย
มา
ไม่ต้องดับบ่
ถือ
สองตัวนี้สองตัวนี้
เสื้อผ้านี่ทั้งน้ำมันในฝุ่นนี่มัน
มีเบอร์19ป่ะ
19มี
9เห็นไหม
ข้างในเยอะ
อันนี้ก็ยังไม่ได้ขันแน่นเลยตัวนั้น
ยังไม่ เอากลับเลย
มีสองตัว
โอเคไม่ได้ขัน
ไม่ได้ว่ะเบอร์22ว่ะ
22 21 22
ลองอีออย
นี่ครับ เราต้อง ช่วยกันครับ
รถผมไม่หนักอะไรเราหนักแต่เครื่องมือเลย โหรถผมอ่ะ เมื่อก่อนค้อนอะไรเจอ
ล็อกแน่นครับเมื่อกี้ไม่ได้ล็อกแน่น พอแล้วเดี๋ยวสายแตก
ผมออกมานอนนี่แหละโล่งๆเลยแหละ
กลัวแต่สายเล็กอย่างเดียวไม่กลัวสายใหญ่เลย
ผมออกมานอนโล่งๆเลย เนี่ย
ทาง
เนี่ยนอนวิ่งนี้แหละผมจะนอนวิ่งนี้แหละผมอ่ะ
เออไม่หยดแล้วไม่หยดแล้ว
หยุดไหม
ไม่หยดไม่หยด
เปิดไฟดูดิ
มืดแล้วครับตอนนี้
สวิตช์แรก
เท่าแก่ลงมือเองเลยครับ
แล้ว
ไม่มีหยดแล้วครับ
ไม่อยู่แล้ว
โอเคผ่านครับผม ผ่านมือช่างอาริยะเรียบร้อยนะครับ งานนี้สำเร็จครับ
เก็บของ
ครับ
จอดไว้ตรงนี้แหละ
ดับเครื่อง
เท่าแก่ลงมือเองครับ
ดับเครื่องเลยป๋า
นี่
ดับเครื่องจอดไว้นี่แหละ
จอดนี่แหละ
ผมต้องผูกเปนอนนะ
ฮะ
นอนวิ่งนี่ได้
ฮะ
โอเคจะเดินหน้าไปผูกเปนอน
ตรงไหน โอ้ไฟสว่างดีมากเลยครับ พี่เก่ง ต่อสายไฟให้ใหม่แล้ว
นี่แล้วยิ่งไปเป็นล่ำเลยแล้วเวลา
แปลงสายเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ถ้ามันแตะอีกผมก็จะแปลงต่อไปอีก2เส้นมันเหลืออีก2เส้น
เหลืออีก2ป่ะ
ครับก็ออกซ้ายขวาไง เหลือซ้ายขวาไง อันนี้ข้างบนจบแล้ว เหลือซ้ายขวาครับ
เพราะว่าเรารู้วิธีแปลงแบบง่ายๆ
ครับนี่ข้อเสียของ Mark II คือตัวไหลกลับเป็นอันตรายครับ
จริงอ่ะจริงเราซื้อมาไว้เลยก็ดีเลย ซื้อข้อต่อตัวนี้เรารู้เบอร์เลย
โอ้ ฝุ่นตลบเลย โอ้
หายเครื่องบินแล้ว
เดี๋ยวฟังดูหน่อยมันดังอะไร ตัวเดิน พูดดังมากเลยอะ ตัวเดิน ไม่รอดหรอก ไม่น่ารอด โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม